สวัสดีครับ นี่ก็เรามาอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับของ เรียกว่าลูกค้าของเราที่ใช้ปุ๋ยต้นทิพย์นะครับ ตัวนี้นะครับเกิดปัญหาที่เกิดก็คือ อ่ามันเป็นนาโคกนะครับ ซึ่งเรียกว่า ขาดน้ำมาเป็นเวลานาน เพราะว่าทางสุรินทร์ฝนไม่ค่อยตก ฝนไม่ค่อยเที่ยวนะครับ ก็เนี่ยครับก็คืออาการของมันนะครับ ก็คือจะใบแดงนะครับ จากจากที่ ที่ให้ดูนะครับ ใบออกจะแดงนะครับ แล้วก็ลำต้นอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ แต่สังเกตดูรากก็ยังยังมีนะครับ การเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับก็คือตัวนี้เราเราหว่านปุ๋ย ต้นทิพย์ไปแล้วนะครับ ในอัตราหนึ่งไร่ต่อหนึ่งสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีน้ำนะครับ เกษตรกรนะครับ ก็คือยัง ยังไม่ยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกตานะครับ อยากได้ความเขียวสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลยนะครับ เอาปุ๋ยนะครับที่ปทุมนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะหว่านให้นะครับ ถ้าเรียกว่า ในเขตพื้นที่ของเรานะครับ ใกล้ใกล้ๆนะครับ เรา
จะเข้ามาดูแล
เราเรามีบริการนะครับ service นะครับ เรา service นะครับ บริการหว่านนะครับ ไม่ใช่หว่านฟรีๆนะครับ เราคิดตังค์นะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็เอามาหว่านให้นะครับ เกษตรกรนะครับ แล้วก็เรียกว่า แนะนำนะครับว่า ปุ๋ยของเรานะครับ มันเป็นแร่ธาตุนะครับ มันจะค่อยๆออกฤทธิ์นะครับ ซึ่งของเราเห็นไหมครับ มันก็ มีรากนะครับ นี่เห็นไหมรากออกใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเรียกว่าเปรียบเทียบในนาข้างๆนะครับ ของเราจะดูดีกว่า นะครับ หลายหลายหลายเจ้านะ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นข้อเปรียบเทียบเป็นข้อแตกต่างของเรานะครับ ซึ่งรากของเรามันจะอย่างมันจะยาวนะครับ ของของตัวอื่นที่ใช้เคมีนะจะสั้นกว่านะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตามที่ผมไปดูนะไปไปสอบถามนะครับ เกษตรกรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาแก้อาการของเรียกว่าข้าวแดงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เกษตรกรอยากได้ความเขียว เราก็จะมาหว่านที่ปทุมนะครับ การหว่านที่ปทุมก็คือหว่านในอัตราที่เบาบางนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้หว่าน หว่านเยอะนะครับ เพราะว่า พืชอาจจะชกปุ๋ยได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็คือเกิดอาการแล้งมานานนะครับ ตัวนี้พืช ใบก็เลยเนี่ยเกิดโรคต่างๆได้ง่ายนะครับพอหว่านนะครับ มันจะเขียวเกรดเคมีเลยนะครับ ถ้าหว่านในปริมาณที่เยอะพืชอาจจะชกปุ๋ยต้นอาจจะ อ่าเรียกว่าอ่อนแอนะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่า โรค แมลงอะไรจะเรียกว่ามาทำร้ายมันได้ได้ง่ายนะครับ เราก็ต้องหว่านในปริมาณที่เบาบางนะครับ นะครับ นี่ก็คือปุ๋ยนะครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับ มีเรียกว่าข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ปุ๋ยต้นทิพย์แล้วก็ปุ๋ยทิพย์ปทุมนะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ในเครือของ Best Life Power Network นะครับ ก็สามารถติดต่อ ได้นะครับ มาทางผมนะครับ ทางเพจสอสำราญดี แล้วก็ทางช่อง YouTube สอสำราญดี Channel นะครับ และ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับโอเคนะครับแล้วก็สามารถติดต่อนะครับทีมงานส.สำราญดีนะครับหรือว่า เรียกว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ